สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องป้อนคำนึงอีกแล้วนะคะ วันนี้นำเสนอเมนู ต้มยำสายบัวค่ะ เป็นเมนูบ้านๆ ใครเคยทานบ้างเอ่ย เรามาดูหน้าตาวัตถุดิบกันค่ะ อันดับแรกก็จะมีสายบัวค่ะ แต่ว่าลืมเอาเข้าเฟรม ต่อไปปลาทูสดค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง พริกขี้หนู ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ผักแพรว และมะนาวค่ะ ตามนี้เลย อย่าลืมสายบัวนะ เมนูบ้านๆค่ะ แต่บอกเลยว่าอร่อย ใครไม่เคยทานลองทำดูนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมปลาทูสดค่ะ เราจะใช้วิธีดึงไส้เขาออกนะคะ โดยดึงผ่านเหงือกแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ผ่าท้องเขานะคะ แหวกแล้วก็ดึงเหงือกค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วไส้เขาก็จะติดเหงือกออกมาเลย แบบนี้นะคะ เราไม่ต้องใช้มีดผ่าท้องนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างเลือดออกให้หมดนะคะ แบบนี้เลย ล้างผ่านเหงือกผ่านปากเขาค่ะ ให้หมดเลือดนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็มาเตรียมตะไคร้ค่ะ เราจะทุบตะไคร้ก่อนนะคะ ตะไคร้เราใช้2ต้นนะคะ ตอนแรกเตรียมไว้3ดูแล้วเยอะเกินไปก็ตัดออกค่ะ ค่ะ เราใช้แค่2แว่นนะคะ เป็นขาอ่อน ถ้าใช้ขาแก่ก็ลดลงเหลือ1แว่นก็ได้ค่ะ เตรียมใบมะกรูดค่ะ 3-4 ใบใส่เข้าไปค่ะ เราเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมนะคะ เวลาปรุงเราจะได้ไม่ติดขัดนะคะ หอมแดงค่ะ ใช้แค่หัวเดียว ต้นหอมค่ะ ตัดปลายใบทิ้งนะคะ หั่นเป็นท่อนแบบนี้ค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ ผักแพรวค่ะ มะนาว เราเตรียมไว้2ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ลองบีบดูนะ ถ้าได้2ช้อนโต๊ะแล้วก็พอเนาะ เราจะปรุงนอกหม้อนะคะ เราไม่ปรุงในหม้อ เรามาเตรียมพริกขี้หนูกันเลยค่ะ บ้านไหนสะดวกตำก็ตำได้นะคะ วันนี้เราจะใช้วิธีบุเอาอะค่ะ ทุบๆ ไม่ตำใส่ครกนะคะ ขี้เกียจล้างครกค่ะ แล้วก็จะบุใส่ถุงนะคะ ลองทำดูนะคะ หรือว่าบ้านไหนไม่มีครกก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ บุประมาณนี้ค่ะ แค่พอแตกค่ะ ไม่เอาละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดจนเกินไปนะ เตรียมใส่ถ้วยไว้เลย เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วค่ะ เช็ควัตถุดิบกันนะ วันนี้เราจะใส่สายบัวนะคะ ต้มปลาทูใส่สายบัว ลองทำดูนะคะ อร่อยนะ ขั้นตอนแรกก็ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำ1ถ้วยค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือด เราก็มาเตรียมปรุงในถ้วยกันเลยค่ะ เราจะไม่ปรุงในหม้อนะคะ อันดับแรกใส่น้ำตาลทราย1ช้อนชา ผงชูรสครึ่งช้อนชา น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูที่ระบุไว้ค่ะ ใส่หมดเลย แล้วก็ต้นหอมผักชีที่เตรียมไว้ก็ใส่ลงไปในถ้วยค่ะ เราจะปรุงในถ้วยค่ะ น้ำเดือดแล้วอันดับแรกเราก็ใส่ผงรสดีค่ะ ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยเครื่องต้มยำค่ะ ข่าตะไคร้หอมแดง ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ อันนี้เราจะต้มอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เร่งไฟขึ้นนะคะ รอให้น้ำเดือดจัดๆนะคะ ก็ใส่ปลาทูลงไป กดปลาทูให้น้ำท่วมปลาทูค่ะ จะไม่คนนะคะ ช่วงตอนนี้เรายังไม่คน รอน้ำเดือดค่ะ เราช้อนฟองออกนะคะ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออก ตอนนี้เราก็ลองชิมได้เลยนะคะ ลองชิมดูนะคะ ถ้ายังไม่เค็มก็เติมเกลือค่ะ อันนี้เติมเกลือไปครึ่งช้อนชาค่ะ เราไม่ใส่น้ำปลานะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่สายบัวได้เลย สายบัวเราจะไม่ต้มนานนะคะ แป๊บเดียวพอนะ เดี๋ยวมันเละค่ะ บางบ้านที่ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดแก๊สได้ทันที เพราะว่าใส่บัวแล้วก็จะแบบกรอบๆค่ะ ของเราแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ใส่สายบัวน้ำเดือดก็ยกลงเลย ปรุงในถ้วยกันค่ะ ตักใส่ชามเลย จริงๆแล้วอัตราส่วนตามนี้รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ไม่ใส่น้ำปลานะคะ ไม่ชอบหวานตัดออกนะ แต่ว่าใส่ไปแค่1ช้อนชามไม่ออกหวานค่ะ มันจะทำให้รสชาติกลมกล่อม ไม่เปรี้ยวโดดไม่เค็มโดดจนเกินไป เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำสายบัว ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้อนคำนึงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ หิวแล้วค่ะ